ก็สวัสดีครับผมกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมกับเรื่อยเปื่อยเกมมิ่งนั่นเองก็วันนี้ ผม DNLz ก็จะพาทุกคนมาเจอกับแชมเปี้ยนที่มีชื่อว่าลูลูนั่นเอง ลูลูนะครับผมเป็น support กึ่งกึ่งเวท เขาเป็น control mage ก็เป็น mage ที่ใช้ skill ในการโซนพื้นที่เพื่อนได้ดีนั่นเองครับผมก็ passive ของเขานะครับ Pix Fairy Companion ก็คือว่าทุกๆครั้งที่เขาโจมตีเขาจะสามารถมีการมีสร้างการโจมตีเพิ่มเติมจากพิกซี่ที่บินตามเขาเนี่ยขึ้นไปอีกสามลูก skill หนึ่งของผม Glitter Lance ก็เขาจะยิง skill ไปเป็นเส้นตรงด้านหน้า ตาม ซึ่งสังเกตว่าจะเห็นว่า เอ่อมันจะมีสองแฉกนะ โดยที่แต่ละแฉกก็คือมาตามทิศทางที่พิกซี่อยู่กับเขาอยู่นั่นเอง skill สอง Whimsy ก็อ๋อลืมบอก Glitter Lance เนี่ยจะทำจะสร้างความเสียหายแล้วก็ slow ด้วยศัตรูที่ที่โดน skill ส่วน skill สองผม Whimsy ก็คือว่าถ้าใช้กับเพื่อนฝั่งเดียวกันก็จะเดินเร็วขึ้น แต่ถ้าเกิดใช้กับศัตรูอ่ะศัตรูก็จะถูกเปลี่ยนร่างให้กลายเป็นเออเขาเรียกว่า เป็นเป็นเป็นสัตว์ตัวน้อยอย่างร่างในร่างมังกรก็จะเปลี่ยนเป็นร่างเป็นมังกรแล้วก็เดินช้าลง ติดใบทำอะไรไม่ได้ด้วย แต่ว่าขยับนิดหน่อยได้ ส่วน skill สามของผม Help Pixie ก็คือว่าเออเอาที่เราไปแปะที่ศัตรูเอ้ยฝั่งเพื่อน <coughs> แล้วก็จะทำให้เพื่อนน่ะได้รับเกราะเพิ่มขึ้น ในขณะที่ว่าเอ่อถ้าเกิดแปะฝั่งศัตรูศัตรูก็คือศัตรูนั้นจะโดนสร้างความเสียหายนั่นเอง โดยที่พิกซี่สามารถอยู่กับศัตรูได้ระยะเวลาหนึ่งและทำให้เราสามารถใช้ skill หนึ่งต่อได้ด้วย ส่วน ultimate ของผม Wild Growth ก็คือว่าเขาจะทำการ เอ่อเลือกเลือกหนึ่ง unit ที่จะขยายร่างให้ใหญ่ขึ้น แล้วก็ทำการ knock up ศัตรูหนึ่งครั้งตอนที่ตอนที่กำลังขยายร่างนะ แล้วก็เพิ่มเกราะเพิ่มเพิ่มเลือดขึ้นมาอะไรเงี้ยนิดนึง นะอู้ยเจ็บไหมเจ็บไหมก็ประมาณนี้ครับผม ก็เลนบนนะครับ ก็จะเป็นเคลสเจอกับเอ่อคามิล แล้วก็เลนล่างก็จะเป็น เอ้ยเลนเลนกลางเอ้ย jungle ก็จะเป็นอามูมูเจอกับลูเอ่อ อามูมูเจอกับชื่ออะไรวะ เลนก้า เออ แล้วก็ mid lane ก็จะเป็นฟิชเจอกับโอเลนาส่วนเลนล่างก็จะเป็นเคนเนนลูลูเจอกับ ลูเซียนลูลูเหมือนกัน เออลูลูเหมือนกันเลย โอเคครับ เดี๋ยวไปดูกันในเกมเลยครับผม
เพื่อน ตาจะไหล เป็นกล้าขึ้นมาลูก
เลนก้าไล่มูมูในป่าอยู่ ใจเย็น
อ่ะตาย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 
นิดเดียวอ่ะ เอาว่ะ
อ้าวเรื่อง
เอาเรื่องเหมือนกันนะเรา
ตายตายตายอ่ะขอบคุณที่ชม
ข่าวหมายถึงว่า
เอ้ยเลนก้าหรือเลนก้าหรือมูได้เฟิร์ส
หมายถึงว่าเฮนเดนเนี่ย
อ่ะโมโม่ได้เฟิร์ส
เลนก้าหรือมูได้เฟิร์ส
ไม่ได้อยู่ไม่ได้อยู่ Discord เพื่อนพี่ไม่ได้เข้า Discord มันบอกว่าแหลก
อย่ายุ่งกับกูกลัวโทษ
แป๊บนึงปากหวัดอ่ะ
อ่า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 
กล้ามาลูกมันไม่มีแฟลช
มันที่เข้า Discord
อ้าว what the fuck ด่าแม่งได้ไหม
เดี๋ยวพี่แท็กเฟซฮะ
เออได้แท็กมาเดี๋ยวกูด่าให้
ไปเคลียร์เอง
ได้ได้ได้
โอ้โหช้า
ได้โปรด เป็นกล้าพยายามมัน
อุ้ย
โคตรกากไอ้เหี้ยมี skill สามไว้ทำที่อะไร ให้มันตกม้าหน่อยก็ไม่ได้
นั่นเขาเรียกม้าเหรอ
เออมันเรียกว่าม้า
เฮ้ยมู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 
เอาได้เอาได้ แค่อย่าไปโดนดึงเขาอะ
ยืนดูดเวลกูด้วยนะ เฮ้ย
เดินไล่เดินไล่เดินไล่เอา
ไม่โทษ
นี่ตกมาแล้วนี่แล้วไงต่อ ถามแค่นี้
พี่ไม่มียาแล้วนะ
ไป
เอามูมูอยู่นู่น
น้องแฝดอ่ะ
อ่า อืม
เขาแย่งคีปกูอะ เจอ assassin ต้องดันเลนนะ อย่าปล่อยฟิตอย่างนั้นนะ เพื่อนจะเหนื่อย
อยากจะดันอยู่ แต่ว่า เมื่อกี้อามุมาแล้วคือสเปลเขายังไม่เสียเลย
อ๋อหมายถึง
ระวังลามูมูนะเว้ยอยู่แถวนี้
อ่าฮะ
กลัวเลย เมื่อกี้มันวิ่งลง จากตรงกลาง
ตกม้าไปสัตว์
รอเห็นอามูมูก่อนแล้วค่อย
เอาเขากลับไปแล้ว
ไม่เห็นมูมูนะ เดี๋ยวพี่จะไปหวาด ไม่อะไรรอแป๊บนึง
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เออเออ
โอ้ยมานาหมด
ถ้าจะไปต้องไปตรงนั้น รอคลิปนานอย่าง โอเค
อืม อืม
เคสหายนะ
สองวิจะมี ครบ
ไม่กลับบ้านละ
เดี๋ยว ซีเอสไม่นำจริงๆเป็นกล้าทำพิษ
ยังนี่หว่า
อย่าเลยกลับเถอะ
นู่นแม่น้ำและนี่อะไร
ได้ได้ได้
โอ้เจ็บ
อุ้ยเกือบเกือบโทษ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  ไป
กลางหาย
อ่ะฮะ
กลางหาย
อืมอืม อ้าวทำไมมันไม่กระแทกวะ โดนขึงเหรอ
ใช่โดนถึง
อืม
กูแพ้เก็ต บอกไว้เลย
สิบกว่าวิอ่ะ
อ้าว
ได้ได้มาแล้ว ได้
ไม่ทันว่ะมันตีไม่ถึงแต่จะมาก็มา
มา
เราไปสี่ได้นะเดี๋ยวเราหกอ่ะ
ได้ได้ตัวเดียว
เอาปะเอาเลยปะ
หกแล้วนะหกแล้วนะ
อีกตัวเดียวหกเลยใช่ใช่ใช่
รอก่อนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเลยนะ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 
เอ้าไม่รอก่อนล่ะ
เอามีบอร์ด
มามีมีล็อก
ยังไม่มี
กลางหาย
มีล็อกมามานี่มานี่มานี่มา
ท่าสองยังไม่มีท่าสอง
โอเคไม่เป็นไรถอยไปถอยไป
อืมอืม
ไปคิดหน่อย
อย่า
กลางกลางหายกลางหาย
ยุ่งกัน เพื่อนเพื่อน
กลางหายครับ
นี่ไง
นั่นไง
ว่าแมวกูโดนเล่นแล้วแหละ เอ๊ะ
เฮ้ยมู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 
ไปเอามูมูเอามูมูเมื่อกี้ว่าแล้วเมื่อกี้ รออยู่
มูมูอยู่ล่าง
อ้าวทำไมกูไม่ได้
มูมูอยู่ล่างมูมูอยู่ล่าง
ได้ไหม
พี่ออมไปปักหวาดให้นะกิว
เอออ้อมไปก่อนอ้อมไปก่อน
อ๋อ
เอาไปเลยก็ได้ ผมเข้าเลนก่อนเงียน
ตีเรียบร้อยแล้วอุ้ยนี่ไงมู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 ข้างหลังมูข้างหลัง กิว
มามา
เฮ้ยมันอย่างนั้นเลยเหรอวะ
วิ่งอยู่วิ่งอยู่
สวยอยู่
มันอย่างนั้นเลยเหรอวะ
วิ่งอยู่วิ่งอยู่
ต้องเอาแล้วเพราะมันหมดแล้วหมดทุก skill อะ สวยอยู่ หมดทุกอย่างแล้ว
มันอันติมัน
มอบแล้วมอบ
ขอได้ไหม
เมียนติ
เฮ้ยเลี้ยงมันก่อนดิโอ้โหอะไรวะ
ขอได้ไหม
น่ารัก
น่ารักก็มา
เดี๋ยวมึงกลับเรียนไปไม่ทัน
เนี่ยชนะเอ็นตีแย่งคิวหมด
บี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  ไอ้เหี้ยไป
ไอ้ที่ลืมกดบี
<laughs>
คิวก็เบื่อแล้วบีบีบี
เออ
เนี่ยกูก็ดูเลนวนอยู่มันทำอะไรวะ
มันเหงาอ่ะ
เออ ไงเลยเหี้ยไปเด็กดอก
เอ้ยป้อมกู ซีเอสตามอีกแล้วเนี่ย
ผมเมื่อกี้อันตีสวย
หมายถึงอะไร
ไม่ต้องชมไม่ต้องชม
ไม่ใช่มึง
ไม่ต้องอ้าวไอสัตว์
<laughs> หมายถึงอ๋อที่พี่ยันตีอะนะ
เออนะไม่ใช่ไปแน่นอนเลย
อะไรวะ
<laughs> อ๋อเฮ้ยมูมูไม่เอามูมูไม่เอามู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 
จะแบก อันนี้ลูก้า แมว
เขาวาดนี่นะ
ตัดละ มึงตามจริงเหรอเพื่อน ตามตามไปตามคนเดียวเลยไม่อยู่แล้ว
ฟิกขึ้นไปเอาฟิกไม่เอา โอ้ขึ้นไปหมดเลยสามตัว
ต้องไปว่ะไปรับพี่เติ้ลกันหน่อย บัตเติ้ลรึบ
ไปเลยลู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 มันอยู่ข้างล่างลูมันอยู่ข้างล่างไปเลยลู
รวบ
โอ้โหไอแป๊บ
เอ้า นี่ลูลูอยู่นี่
บัฟวิ่งให้ไม่ถึง
อะไรวะสโลอยู่ What the fuck
กะแล้วมึงต้องหันกลับมาแทงกูเด็กเหี้ย
เฮ้ยโปรลีกเลยนะเว้ยพี่ไปด่าเขาแบบนั้นได้ไงอ่ะ
ใช่ พาสาวแบกก็แบกไม่ไหว แต่เหมือนคิเนมอนเลยสัตว์โดนเนี่ย จะคิมกับอาควาใช่ไหมแล้วทีมแม็กอาความีคิเนมอนดีนะแม่งไปเปลี่ยนชื่อแล้วแม่งจำไม่ได้
เฮ้ยฮัลโหลเฮ้ยฮัลโหลฮัลโหลเฮ้ยฮัลโหลมา
เราว่าไง มาอะไรอ่ะมิดหายเฮ้ย
รู้ซะมั่งรู้ลู่จีนแดง
หลัง
ใช่แล้ว
กลางหาย
เฮ้ยไม่โดนได้ไงวะ
บายบายจีเจ
What the fuck
กลับไปเติมของแป๊บนึงไม่มี
สลับเลยสลับเลยสลับพี่กิวสลับเลย ต้องดันให้กูก็ได้นะ
สลับเลย ครับ
สลับเลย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 
โอเคโอเค
โอเค
หลับเลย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 หลับ
เขาบอกให้เราหลับอะไปนอน
โอ้เก่งเนี่ย
เอา
<laughs>
ตามนั้นแหละจันเตอร์
แตกอีก What the fuck
ไม่แตก หรือเปล่าวะ
หรือเปล่าวะ มีเลสด้วยเนี่ย
ไอ้เหี้ยแม่งหลบ
กลาง
เฮ้ยลืมมังกร
เฮ้ยว้าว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 
ดิ ไม่น่าลืมนะตัวใหญ่ขนาดนั้น
What the fuck
ไล่แม่งเลยเฮ้ยมูมู
โอ้ยเหี้ยตัวเสือก
ตายวะ
อืม
ปิดปิดว่ะ
ดูดิ
ปิดว่ะ ปิดว่ะ
เดี๋ยวเอ้ยมันมีสเปลอะไรบ้างรู้ไหม
ตัวอะไร
ใคร อ๋อเป็นเน่น
เคนเนต
พี่เนี่ย
น่าจะแฟดไปแล้ว
ต้องถามกิวอ่ะ
วันที่ไล่อะ
เป็นเรื่องดัง
เจอมังกรไป
นี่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 
สลับ เปิดมังกรเลย
เมื่อกี้ถ้ามันไม่มีมูมูพี่ว่าพี่เอามันตายนะ
ไม่กิวโดนได บายบาย
มาไดล่างเดี๋ยวมาไดล่าง
ช่วยก่อน โอเคเดินไป
กำลังไปรับอยู่ เอ้ากิว เฮ้ย
เอาเรื่องว่ะ
โอ้โหแม่งอันติว่ะเอาเลยเอาให้ตายมันหมดละมันหมดละเอาให้ตายเอาตาย
ได้ปะ เออ
ไอ้เหี้ย
ไม่กดอันติเลยวะ
อย่าอย่าฝึกสเต็ปกันไคมาเพื่อการนี้
เอ้ยอุ้ยรอดช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยเพื่อนๆเออดียังบังให้ thank you
อืม
ได้
อะไรวะเนี่ยศึกลูลูเหรอวะ ลูลูนี่ไล่คิวชาวบ้านเขาเป็นบ้านเล่นเลยที่ขายฝั่งเขาก็แบบ
ไล่ไล่คิวไม่พอยืนเลนแทนคนอื่นด้วย
<laughs>
น่ารักชิบหาย
เดี๋ยวถ้าลูลูเขาไม่กลับบ้านเลย
เนี่ยเออมีกู
แล้วก็ลูลูเขาก็จะตาย อ๋อพี่จะ
โอ้ยจะตายแล้วล่ะอืม
นี่โคตรผิว
เฮ้ย
โอ้โหจบแล้ว
อุ๊ย จุด
อ๋อ
กูให้ป้อมเอคิวได้วะ
จุด
จุดจุดจุด
แก้เขิน
จุด
แก้เขิน
จุด
แก้เขิน
เขินกว่าเดิมเลย โอ้โหโคตรเชี่ย
อ๋อเคสเทเลมาว่ะ ไอ้เหี้ยเคสเคส
มันมีอันติได้มั้ง
เนี่ยทำอะไรนะ
มิดเลนรีบดันอ่ะ
โอเค
ไปหากิวต่อดีกว่า เหมือนลูลูเขาจะลงไปล่างนะ เอาไม่ใช่ว่ะ บนว่ะ เดินอยู่กิวแข็งใจไว้
เอา
แข็งใจไว้
กลางหาย
โอ้โห
เออให้ลูลูคิวไป แม่งเหนื่อยแม่งอันติหมากว้างเท่าเลนไอ้ที่เออไอ้กูหลบยังไง
กูทำอะไรของกูเนี่ย เฟลไหมเนี่ย
อุ้ย
ไปหากลางก็ได้มา
สไลด์ผ่าน เจ็บเจ็บ
อ่ะอันติขึ้นละรายการ
เมื่อกี้แม่งนี่ถ้ามีแฟลชผมว่าโอเค
ไปไปไปดูเล่นกันไป
นั่นไง
โอ้โห
ติดข้างหลัง
มามาได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ระวังระวังระวัง
หน้ามา หน้าตายมาก
ไอ้ใส่ก่อให้ผิด
ต่อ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  ต่อต่อต่อ
โอ้
นี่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 
เฮ้ยกู ก็เหมือนไฟนี่แฟดเข้าไปแล้วเนี่ย
เอ้า มัน skill มันเวลามันเดินถอยเหรอ
แม่งไม่ ใช่ใช่มันต้องไม่ไม่ไม่มันต้องให้อันนี้ไง จะให้มันกระชาก
เวทอยู่แถวนั้นนะ
จะให้มันโดนสโลว์ไง
อ๋อ
ได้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 
ฟิตอยู่แถวนั้นเมื่อกี้
เข้ามาเข้ามากำลังไปกำลังไปกำลังไป
พี่อ่ะ
เพื่อนเพื่อน
สักตัวสักตัวข้าเดินผ่านข้าเดินผ่าน โหยเมื่อกี้ลุ้นมึงอีกอะไอ้มูมูอะ
ใส่ก่อให้ผิดด้วยเมื่อกี้บอกเลย
เห็นแล้ว
เพื่อนเพื่อนช่วยด้วย
มารับอยู่
เข้ามา
ไม่มันเปลี่ยนเป้าหมายวะ มันเปลี่ยนเป้าหมายวะ
เป็นเป้าหมายก็บ้าแล้ว
นู่นไง มันเจอเป้าหมายใหม่แล้ว
อ๋อ อุ้ยชิบหายยังไม่โดน ตีตีตีขออันนึงอันนึง ไอ้เหี้ยหลบไปหลบไปยัง
ไปช่วยโอเรียน่าเร็ว
วัตเตอร์ฟักโอ้โหโคตรเท่เรียนแน่
ตายก็ได้
เดินมาพี่เดินมาพี่ อะไรนะ
แตก
ไม่ตายเว้ย
แตก แตก
ไม่ตายเว้ยบอกแล้วระดับนี้
แตก
แม่งเอาแม่งเอาแม่งเอาแม่ง
โอ้ยชิบหายแล้วกูตายก็ได้อันเนี้ย
รวบอยู่วะ คิว
เหมือนโดนไน
ไอ้เหี้ยข้างหลังกูเนี่ยอะไรเนี่ยโอ้โห
เฮ้ยเมื่อกี้รู้สึกเหมือนโดนอีกไนท์
อุ้ย
ไม่ตาย ไอ้เหี้ยเฮ้ยไม่รอดอยู่ดีอ่ะ
เอาแปดอย่างนั้นก็ได้แบบ
โอ้
เอาป้าเอาป้าพี่พี่กิวต้องบอกแล้วแหละมานาไม่มีช่างแม่ง
เอาอะไรนำ เรื่องของมึง
อ้าวไอสัตว์ดูคนเรา ดูคนจริง
อุ้ย
ช่วยไหมให้ช่วยไหม มามาแล้วมาแล้ว
วิ่งแล้วละ วิ่งมา
โอ้ไป มึงไม่ต้องบอกเพื่อนก็ช่วยกูเว้ย
ไอสัตว์ดู ตาย ตกใจ
รวบทีรวบเร็ว
เก็บรวบไว้เนี่ย ไปฆ่าพี่บวย
ถัดไป
มันเก่ายังไงเนี่ย
อุ้ย สดชื่น
ไปด้วย
ไม่
โต้หน่อยใส่โต้หน่อย
ไม่มี cooldown อยู่
อ่านี่ไงเดี๋ยวว่า
เหมือนไม่ค่อยขึ้นเลยวะ <laughs> เหมือนเท่าเดิม
ผมปล่อยครับเชิญเลยครับ ผมปล่อยครับเดี๋ยวฆ่าเลยครับ
มารับแล้วมารับแล้วเดินมาเดินตรงเดินตรง
ระวัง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 
ข้างหลังเนี่ยมาบวกดิบวกบวก
เดี๋ยวดิ
อย่าไปกลัว
มันโดดแล้ว
อ้าว
ได้
บาลอนดิบาลอนเปิดเลย เปิดเลย
บาลอนขวนก็ตายแล้วเนี่ย
What the fuck มันยืนนิ่งๆอ่ะ
เอาดิอ่ะอ่ะอยากทำอะไรเอาเลย
อ้าว
อ้าวแล้วมูมูอ่ะ
มูมัน
เออ
คนเปิดเรื่องไม่ตาย <laughs> คนตายไม่ได้เปิด
แล้ว เฮ้ย
ห่วยยี่เด็กดอก
ไอ้ใจเย็นกิวมาเอามังกรก่อน
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูมาแล้ว
เอาเดี๋ยว เดี๋ยว
ให้มันเอาเออให้เรามาอาบิสเราก่อนดิ
อืม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
แข็งใจไว้
อืม
เฮ้ย
แข็งใจไว้
ถูกวิ่งคนละทาง
ทำไมเดินทางนั้นน่ะ
วิ่งคนละทางกันเลยไม่เห็นมองแมป
ฆ่ามัน ฆ่าลูลูเร็ว
วิ่งมาจากไหนวะ
บ๊ายบาย
ทั้งหมด
ไม่กล้ากูโดนแล้วมังกรเลยเอามังกรเลยมังกรเลยมังกรเลย
เอาดิ
เมื่อกี้ค่าฟีเสร็จมานาเพิ่มมันนะแต่ก็ไม่รอดแค่วิ่งผิดทาง แต่พี่บวยก็ไม่พูดเลยนะเว้ย
ว่า
ว่าวิ่งมาทางนี้วิ่งมาหาพี่อะไรอย่างเงี้ยผมไม่พูดเลยพี่
อ๋อ กำลังลุ้นอยู่ว่าจะไปช่วยทางไหนดี
โอ้โหโอ้ยใครใกล้สุดแล้วแกโอ้โหชิบหาย
<laughs>
แม่ mid lane เขาอะ กูอยู่ที่ไหนไม่เคยได้ mid lane แบบเนี้ย
มึงจะอันติกูไหม
คือใน mid lane เขา ซี เอส ไม่ drop เลยนะเว้ย
โอ้ยสัตว์
เก่งกับ support เก่งกับ support
ขนาดนี้
เก่งกับ support เก่งกับ support เก่งกับ support
<laughs> ถ้าจะขนาดนี้
โอ้โห
โอ้
เย้เกือบรอเกือบรอ
ตาย
งานรถ
ตายก็ได้
พี่บีให้มันกลับ
โอ้
โอ้โหมันเล่าอย่างนี้
โอ้ โอ้ สวยไหมสวยไหม โอ้โห โอ้โห ทำไมกิวไม่อยู่รีเดปชั่น อยู่ก็ตายอยู่ดีอะ
เอาเฮียเขินเลย
พี่บีบวกดิไปกำลังจะถึงแล้ว
ยัง
โอ้โหจะถึงแล้ว
จะถึงแล้ว
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเห็นนี่เดี๋ยวจะถึงแล้วเนี่ย โอ้ไม่ได้
ตายตายก่อน
เอ้าหลบได้ด้วย
เฮ้ยอันนี้
โอ้โห
มาแล้ว
สวยงาม
โอ้เจ็บเลสเลส
ตีดิไปตีมัน
เลส
เร็ว
เลสเลส
สองเว
สตันมัน
มาแล้วตรงกลาง
อ้าวกูเหรอ
เอาพูดอ่ะ เอาพูดเหรอ
ไปไหนอะ
ฮะไปไหนอ่ะ
ได้อย่าให้ดูนะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วเฮียแต่
มาแล้วไปอีกอีกยืดนึงอีกยืดนึง
เฮียมัน
ต่อไป
ตาย
จะถึงแล้วไปอีกนิดนึง
หนึ่ง ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจ
อ้าว
คิวแข็งเข้มแข็งไว้ คิวเข้มแข็งไว้
กิวเมียลมไว้กิวเมียลมไว้กิว
ทางนี้ทางนี้คิวทางนี้นี่
ไม่โอ้ยมันจะไม่
โอ้ ย
โอ้ โห
ตายซะ อุ้ยเก่า
แปดว่ะ ฆ่ามันฆ่ามัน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 กระโดดไปแล้วมันกระโดดฆ่ามัน
จริงๆกันตีให้เลนก้าคุ้มกว่าวะ
ฆ่ามันฆ่ามันลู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 ฆ่า
เฮ้ย
บอกแล้วมันโปรลีก
เชี่ย
อันตีให้เลนก้าคุ้มกว่าเมื่อกี้
ถ้าอาติให้เลนก้ามันก็กระโดดทับ พี่ตายปะวะ
ไม่มันยืนอยู่ข้างกันไงแต่ว่าเลนก้ามันก็ทำ damage ได้เยอะกว่าป่าวะ มันต้อง YOLO ไงให้เพื่อนไปเลยไม่ support
ไปเร็วไปเร็วเปิดบอลแล้วก็เอ็นดีกว่าเขานั่น
โยนความตายของ โยนความตายเพื่อนให้ตัวเองต้องใช้คำนี้เลย
เนี่ยเหมือนปานนั้นเลยที่ลงแรงไอ้เหี้ย กดแม่งเท่าไหร่แม่งก็ฟาร์มกลับมาชนะ ของแป๊บออบาลอนดีกว่ามาเราเปิดง่ายอยู่แล้วแต่แม่งมีเคสอะ มา
โอ้โห แม่นจังวะ
ว่ามีพิษว่ะ
เริ่มเริ่มมีพิษ
ไปดูบาลอนดิไปเช็คบาลอนดิเช็คบาลอนดิ
ปลาซ้ายไม่มี
ถึง
ไปดูชัวร์เอาไม่เอาเว้ย เอาฟิตเข้ามาก่อน
ข้างหลังผ่านหวาดกับสองคนอ่ะ
อืมรู้แล้ว
กลางเหรอ
หมดไหม
ไม่ไม่ไอ้นี่เลยอ่ะ
สี่
เฮ้ย เดี๋ยวก่อน บ้านกลางฮัลโหล
มาดิ
แล้ว
เอาเก็ตดิ
ไม่ไม่ เน้นหายไปเลย
มาแล้วนี่
อะไรวะแม่ง
บาลอนนี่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 
หมูมูเลือดเลือดเหลือนิดเดียวมันแฟดกันหมด
นี่บาลอน
มาบอกบาลอนดิฮัลโหล
เอาดิ ก็สแกนหวาดไล่มาให้อยู่เอง
ห้าวิ
กล้าเลยกล้าอย่าง
เอาละ
แต่ว่ารีเดมชั่นลาดานนี่กูกรี๊ดเลยนะ
แล้วไม่ดีเดียวช่างร้านดีเลย ปวดหัวเลย
กดหัวเลยเลิกเล่นเลยเฮียกดยอมอะ
เกมกากเนี่ย
<laughs> พี่ดีว่างไหม
ว่างทำอะไร
ให้พิมพ์ไลน์อัพพิมพ์ให้หน่อย
พิมพ์เลยนะ
เงี้ย
เช็ด
เพชรอยู่ข้างล่าง
ไหนเขาจะปล่อย
อยากรู้ว่ามีใครบ้างแรงอะไรบ้าง
ปล่อยแล้วใช่ไหม
อุ้ยกูรับด้วยอ้าว
ขอบคุณ
นี่แหละ
ใจเย็น
โมเดลแค่โปรลีกไม่ใช่อะไรวะ เอล ดีด้วย ต้องอีซีแล้วสัก
อุ๊ย
ธรรมดาอีซี่ดีเป็นคนเปิดกัน
ก็จบกันเรียบร้อยนะครับผมกับเรื่อยเปื่อยเกมมิ่งวันนี้กับลูลูนะครับ ก็มันเป็น support แหละครับ ยังไงก็ไปลองฝึกเซตกันได้ก็พยายามโซนเน้นมองเพื่อนว่าจะใส่เกราะหรือว่า slow หรือว่าอะไรอย่างนี้ดีครับผม ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับ